ตอนนี้ก็อีกไม่ถึง 9 นาทีก็จะอัปเดต Pet Simulator อัปเดตที่อะไรนะ เดี๋ยว 13 แล้วนะ โอเค อัปเดตที่ 13 นะครับ ก็เป็น Police Update หรืออัปเดตตำรวจนะ คืออะไรก็ไม่รู้แต่อันนี้ก็เป็นรูปนะครับมี featuring นะครับ ก็เขาบอกว่ามี Police HQ นะครับ ก็เขาบอกว่าคุณพร้อมไหมมีไฟล์ที่ถูกเปิดเผยใน Secret Police HQ นะครับ ให้โชว์อะไร dedication ของเราโดย donate void coins เพื่อที่จะได้ access เข้าไปเหรอ นี่ครับทุกคนมันมี step into covert operation of police HQ นะครับ มันมีอะไร chest break goal ด้วยนะ ก็เป็น break chest อันนี้นะ น่าจะ chest อันนี้นะครับ แล้วก็มี goal บอกอยู่นะ เต็ม 20 น่าจะก็น่าจะเป็น quest คล้ายๆกับพวก lucky block อะไรอย่างนี้นะครับ มี police pet นะครับ มีเป็น police dog police cat แล้วก็มีเป็น egg นะครับ มี huge ด้วยครับทุกคน เป็น huge police cat นะครับ ได้มีโอกาสได้จาก police HQ egg นะครับ มี bank heist mini game เหรอ แล้วก็ cops vs robbers pack นะครับ โอ้ pack มาอีกแล้ว มี huge robber cat นะครับ เจอได้ใน cops vs robber pack เนาะ โอเค police egg hidden within the secret operation area ก็จะอยู่ใน secret operation area นะครับ ให้หา police HQ egg นะครับ แล้วก็มันมีโอกาสที่จะได้ huge น่าจะดีขึ้นนะ ใช่ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงตำรวจใหม่นะครับ โอเค police chest ครับทุกคน มีอะไรบางอย่างก็เป็นการ break chest ธรรมดาเนี่ยแหละ แล้วก็ prison key อ๋อ มีวิธีในการได้ prison key เพิ่มครับ ก็มีใน police chest แล้วก็มี bank heist mini game ผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ Key search ครับทุกคน เราต้อง break big chest เพื่อที่จะใส่ใน progress bar ตรงนี้นะ แล้วก็หาอะไรอะ sign police HQ เพื่อ track progress ของเรานะครับ อ๋อ นี่ไง ถ้าเราได้ครบ 20 อันแล้วเขาบอกว่ามันจะบวก 50% drop เป็น key นะ น่าจะเฉพาะ key นะครับ ใน 10 นาทีนะครับ โอเค อันนี้เป็น key combine ครับ อือเขาบอกว่าเรามี prison key แบบธรรมดาเยอะใช่ไหม เราสามารถ convert key เนี่ยเพื่อ อะไรอ่ะ อ๋อ เพื่อให้กลายเป็น golden ไหม เพราะว่า 10 คูณ regular อ๋อ ถ้าเราเอา regular key มา 10 อันเนี่ย เราจะได้ golden 1 อันครับทุกคน โอ้ อันนี้เยอะเลย ผมมีอยู่ประมาณ 200 อันนะสำหรับตอนนี้นะครับ แล้วก็ อะไรเนี่ย อันที่มัน convert ไปแล้วน่าจะไม่นับว่าแบบเราถูก create ใน clan battle อะไรอย่างนี้นะครับ ไม่น่านับนะ แล้วก็อัปเกรด key ได้ใน Prison Preston ใน Prison Courtyard อะไรนะ อะไรสักอย่างอย่างเงี้ยนะ ต่อไปครับมินิเกมครับ Bank Heist มินิเกมนะครับ ก็จะเป็น Ultimate Heist in the Prison World นะครับ ทุกๆ 4 ชั่วโมง จะมี criminal นะครับ จะเป็นผู้ร้ายนะ สามารถที่จะขโมย เป็นเขาเรียกอะไร เป็นเหมือน vault อะตู้เซฟนะครับ เพื่อที่จะได้ reward ได้นะครับ ซึ่ง อ๋อ เรา น่าจะเรามั้งสามารถที่จะทำได้หรือเปล่า แล้วก็โอกาสที่จะได้ Huge Police Cat แล้วก็ Prison Keys อีกนะครับ แล้วก็เราต้องเตรียมตัวด้วย เพราะว่ามันจะมี puzzle แล้วก็มีกับดักด้วยครับ โอเค นี่ Bank Heist นะครับอ่ะฮะ Exclusive ครับ เห็นอันนี้ก็ท้อใจเลย โอ้โห เห็น Robux ขนาดนี้ Forever Pack อย่างนี้ Cops vs Robbers ครับทุกคนอ่าฮะ เป็น Limited Item ครับ บาบาบาไปนั่นแหละ ก็ มีอะไรอะ Stargazing Exclusive Pets คืออะไร มันจะสว่างกว่า Shooting Star นะ Shooting Star คืออะไรนะ ผมเดี๋ยวค่อย search แล้วกัน มีอะไร The Star Egg นะครับ มี Titanic Stargazing Bull เป็นกระทิงเหรอ Huge อีก 2 ตัวใหม่ครับ Huge Stargazing Wolf แล้วก็ Huge Stargazing Axolotl แล้วก็มี Limited Time นะครับ โอเค ก็ Exclusive หรือเปล่าถ้าโอ้โห โอเค โอ้ Exclusive Egg ครับทุกคน เอ้ย แต่สวยอยู่อันนี้ แต่ว่ามันต้องเสียเงินอีกแล้ว อันต่อไป Police Hoverboard ครับทุกคนก็ Hoverboard ใหม่เหมือนเดิม แล้วก็มีบาบาบาอันใหม่ครับ โอเค ก็แค่นี้แหละ มา เรียบร้อย อัปเดต 13 ครับทุกคนมาแล้ว พร้อมกับ Exclusive Egg ใหม่ โอเค เอามาก่อน ผมอาจจะไม่ อ๋อ มีโอกาสได้ Exclusive Egg ด้วยครับ ลองดีไหมเพราะว่ามันอาจจะคุ้ม โอ้โห แต่ว่าไททานิกตัวนี้น่าสนใจดี แต่ว่าผมจะลองใน Forever Pack ก่อน เผื่อจะเจอ Exclusive Egg นะครับ เพราะถ้าเราเจอก็น่าจะดีอยู่ประมาณหนึ่งอะนะ มาฟรี ฟรี ฟรี ไหนอะ Exclusive Egg อย่าให้ผมต้องเสีย Robux เปล่านะ อย่าให้ผมต้องเสีย Robux เปล่า มีตัว โอ้โห เอาจริงดิ เอาไอ้เพชรแบบตัวปกติมาเนี่ยนะ Exclusive Egg มาแล้ว 250 Robux เย้ ถือว่าเราใช้ 400 Robux เพื่อได้ Exclusive Egg ตัวนี้มาด้วยเหมือนกันนะครับ มาเลย มาเลย นี่ครับ 400 Robux เพื่อ Exclusive Egg ใบหนึ่งพร้อมกับของพวกนี้ครับ แม้ว่ามันจะ เออ ก็คุ้มอยู่นะ เอาจริง <gasps> อีก 2 ใบ 400 ยังไงก็ต้อง โอ้โห piñata อีก 50 อันครับทุกคน แสดงว่าเราก็ใช้ 400 800 Robux ครับ 800 Robux นี่ก็คือการซื้ออันนี้ 2 ใบถูกไหม แต่เราได้อันนี้มา 3 ใบครับ พร้อมกับของฟรี Oh my god ผมไม่เคยได้อันนี้เลย Oh my god อีก 2 ใบ 5 ล้าน gem แต่ 650 Robux แต่ Police Hoverboard ผมควรจะเอาไหม แต่มันแพงมากเลยอะโอเค ก็ไปเช็ค Robux มานะครับ เหลือ เนี่ย ตอนนี้เหลือ 3,000 กว่า ซึ่งผมไม่อยากใช้อีก เก็บไว้ก่อน อดใจไว้นิดนึง ไม่เป็นไรหรอกเนาะโอ้ยมี tiger hoverboard อยู่ตรงนั้นด้วยครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องไปสำรวจกันนั่นก็คือในนี้ครับ Police HQ โอ้ นี่ไง มี rank ด้วยนะครับ โอเค ตรงนี้ครับทุกคน นี่ไง งั้นผมจะ auto farm อันนี้ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้ rank เหมือนจะยังไม่มีเพิ่มมานะครับ ทีนี้ครับ 101โอ้100เดียว ไป มีอะไร โอเค มาเลย 79.6 billion โอ้โห โห พลังสูงมากครับ โอ้โห กดทีนึงไม่ลดเลยอ่ะ มันไม่ลดเพราะว่ามันกำลังจะถามบอกเลยว่ามัน bug หรือเปล่า แต่ไม่น่า bug นะ โอ้โห เห็นอย่างนี้ ต้องหาสัตว์เลี้ยงครับ นี่ไง increase chance แล้ว นี่ นี่เลย ใบหนึ่งเท่าไหร่ 3 อัน โอ้โห เยอะนะ โอ้ นี่ไง ไข่แบบใหม่ครับทุกคนอ่ะฮะ มีเจ้าตัว police dog กับ police cat ด้วย แล้วก็มีโอกาสที่จะได้อ๋อ active huge กับเจ้า huge prison cat นะ เอ๊ะ ใช่ไหม ผม huge cat huge police cat เออ น่าจะใช่ นี่ครับ เช็ค chest break go 0เต็ม 5 ต้องเบรก5ครับ แต่ดูตอนนี้ที่เรา <laughs> ลดไปเท่าไหร่เองอะงั้นก็ใช้นี่ดิก็คงไม่มีครับ งั้นเราก็กลับมา ต้องมาทำเป็น golden rainbow อย่างด่วนเลย ตัวที่ดีที่สุดของเรา โอ้ไม่ใช่ด้วยซ้ำเออ เอาจริงมันก็ไม่ได้ฟาร์มยากขนาดนั้นนะ เนี่ย ถ้าเราฟาร์มปกติไม่ยากครับ แต่ว่าไอ้ที่ยากคือกดอันเนี้ย ฟาร์มอันเนี้ย เนี่ย อันนี้คือเปิด auto clicker อยู่นะ ยังช้าขนาดนี้ อ่ะ ช่างมัน ยังไม่ต้องเบรกพวก chest หรอกครับ อ่าฮะ แต่เอาจริงเราก็ไม่ต้องการ key อยู่แล้วอะแหละ เนาะ ผมว่างั้นเราก็ควรที่จะเปลี่ยน enchant แล้ว เซตนี้เลย lucky เลย lucky ครับ แล้วก็ โอ้อันนี้น่าจะเป็นบวก drop ถูกไหม เราใส่ flag ตรงนี้ได้หรือเปล่า ใส่ได้ไหมเอ้ย ใส่ได้ ผมจะใส่ hasty flag มา ใส่มาให้หมดเลยครับ มันน่าจะช่วยอยู่ให้แบบ เออ มันไปเร็วขึ้นนะ แล้วก็ potion ครับทุกคน lucky อันนี้เลย เบอร์9ครับ อย่างนี้ เอ๊ะ ใช่ไหมเออ9ครับ พอนี้เบอร์10ถูกไหมงั้นก็มา แล้วก็ดูซิ โอกาสที่เราจะได้ Axolotl 0.6 0.65%แล้วนะ ไป น่าจะเพิ่มโอกาสเยอะอยู่ครับ ไป ลืมชาร์จเอครับทุกคน นั่นแหละ ไม่น่าทำไมถึงได้น้อยจัง แต่ตอนนี้ Axolotl จากตอนนั้น 0.65 ตอนนี้ 2.1%แล้วครับ แต่ตัว Corgi มันยังขึ้นเป็นไอ้ question mark อยู่นะ แต่ผมได้เจ้าตัว dog มาแล้วนะครับ แต่ว่าก็ Corgi ยังไม่ได้เลยนะ <laughs> ก็ พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ตอนนี้เหลือเหรียญแค่500แล้วอ่ะโอเคมา แล้วเดี๋ยวเราลองไปดูใน ไปลองไปรวมเป็น rainbow ดูนะครับ ดูซิว่าจะช่วยอะไรไหมเพราะว่ามันไอ้ boss chest มันพังยากมาก ไม่รู้คุณเพสตันคือแบบ มัน พังยากไปไหม โอเค อันนี้ก็มีอันนี้ครับ เรามีตัว shiny golden ของเจ้าตัวคาวอยู่นะ มันพลังดีแค่ไหน เดี๋ยวเราดูซิ โอ้ police dog โอ้โห แค่ตัว police dog 3.6 ที06 trillion ครับ ดีกว่าไอ้เจ้า rainbow ตัวนี้มา 0.1 0.01 trillion ต้องเรียกอย่างนี้ แล้วก็ Prison Axolotl ครับ แต่เรายังไม่ได้เจ้าคอกี้แล้วก็เจ้า cat เลยนะ มันน่าจะหายากมากๆเนี่ยแหละ ก็ต้องฟาร์มแบบค้างคืนนั่นแหละ แต่ผมก็ยังไม่ได้ฟาร์มค้างคืนอยู่ดีนั่นแหละ ขี้เกียจ โอเค มา ตรงนี้ครับทุกคน เครื่องใหม่ Prison P Convert Prison Keys นะครับ ตรงนี้ 10 Prison Keys เพื่อให้ได้ Golden แต่ทำไมอันนี้มันยังเป็น Prison Key ปกติอยู่ แต่ อู้เราเลือกได้ด้วยนะ 32 มาเลย 32 มา โอ้ได้ 32 อันครับ ดูซิว่าเราเหลือกี่อัน เหลืออยู่ 6 อัน 36 Golden Key ครับ เอาจริง กลับมาอีกครั้งตอนที่คุณมี Prison Key 10 อันแล้ว ผมคิดว่าผมน่าจะเก็บ Prison Key ไว้เยอะๆนี่แหละ แล้วก็ค่อยมารวมทีเดียวเนาะ ผมคิดว่าอาจจะทำ challenge ก็ได้นะแบบ วันไหนว่างๆไม่มีคอนเทนต์ทำอะไรอย่างงี้ก็อาจจะแบบทำ challenge แบบเปิด Golden Prison Key แบบสัก100อันอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ก่อนอื่นเลย ผมจะไปเปิด เราจะมาเปิดให้หมดดูให้หมดก่อนเลยแล้วกันนะครับ หมดกรงทั้งหมดตรงเนี้ยเอาให้หมดไปเลย Golden Key ครับทุกคน ดูซิว่าเราจะได้ฮิวใช่ไหมเผื่อแบบโชคดีอะไรอย่างงี้ไง ผมเปิดทั้งหมดสักรอบนึงแล้วกันเนาะแต่ว่าถ้าเกิดผมเก็บได้ Golden Key ได้100อันแล้วก็เดี๋ยวผมก็อาจจะมาทำคอนเทนต์เปิดแบบ100อันอะไรอย่างงี้นะครับ อันนี้ ปึ้ม ก็ไม่ได้ <laughs> ไป โอ้โห อันนี้ rare เลยแบบสีฟ้ามาเลย Golden Key ต่อ อันนี้ โห โอเค เหลืออีก2อันครับ แล้วเดี๋ยวพอก่อน อันนี้ โอ้ ได้ boost slot voucher มาหนึ่งครับ อันสุดท้ายแล้ว ขนาด10คูณฮิวช้าแล้วนะ ยังได้ rare หมด4อันเลย <laughs> โอ้ my god ไป กลับไป มันน่าจะต้องมี teleport ให้แบบเรา teleport เข้ามาใน area นี้ได้ด้วยเหมือนกันนะ ผมว่ามันจะดีมากๆนะ ถ้าเราทำอย่างนั้นได้นะครับ ก็ระหว่างนี้เดี๋ยวผมทำ quest นี้ไปด้วยแล้วกันเนาะ แต่เอาจริงก็อัปเดตนี้ก็เหมือนจะไม่มีอะไรมากนะ เพราะมันก็มีแค่แบบเนี้ยก็แค่อันเนี้ยก็แค่เป็น boss chest ที่ จะพังเท่าไหร่ก็พังไม่ได้เหมือนแบบ <laughs> ไม่ได้ทำมาให้พังอะทำให้มันแบบตกแต่งเฉยๆอะเพราะว่ามันพังยากเหลือเกินครับทุกคน แล้วก็ มีอะไรอีกอะมีแค่ไข่ใหม่ แล้วก็มี ฮิวส์ใหม่ แล้วก็ที่สำคัญ Exclusive Egg ใหม่ครับทุกคน แค่นี้เลย <laughs> แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็น combine ถูกไหมที่แบบรวม Prison Key ธรรมดา 10 อัน แล้วเราก็จะได้เป็น Golden ของMachine คุณเพสตัน ตรงนี้ ก็อัปเดตนี้ก็เหมือนจะแค่นี้เลยแล้วครับ ทีนี้เราจะมาเปิด Exclusive Egg ส่งท้ายกันเช่นเคยทุกๆ ครั้งที่มี Exclusive Egg มาใหม่นะครับ ก่อนอื่น ไม่มีอะไร แค่จะกินให้มัน max ไปก่อน max ก่อนครับ max สุดก่อน เพื่อเป็นการเปิดเราควรเปิดอันนี้ดีไหมไม่ไม่ไม่เปิดแล้วกันเนาะมันเปลืองครับ ขายได้ต้อง 2.8 ล้าน อันนี้ก็ไม่ต้องหรอกเนาะขายได้ต้อง 2.6 กว่าล้าน อันนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมนะ ending soon ด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้เนาะโหแต่โอ้ผมได้ 22 ดาวแล้วแต่ไม่เป็นไร เพราะว่ามันไม่สำคัญตอนนี้ Exclusive Stargazing Egg นะครับ มันแปลว่าอะไร เดี๋ยวผม search แป๊บนึง โอเคครับ Stargazing ดูดาวครับทุกคน เป็นก็คือเป็น ไข่ดูดาว <laughs> Stargazing โอเค มา เปิดพร้อมกันครับ มา 3 2 1ทำไมเมาส์ผมมันติดติดขัดขัดไง ไม่รู้มันดูเหมือนไม่ใช่โชคดีเอาซะเลย โอเค โอเค มันดูติดติดขัดขัดแต่ไม่เป็นไร อุตส่าห์คลิกนิดเดียวแล้ว ตอนแรกเผลอ คือเผลอเผลอคลิกไปอะ Stargazing Bear ครับ กี่เปอร์เซ็นต์ 35 เอ้ย ดีอยู่ ดีนะที่เราไม่ได้ 50%เหมือนปกติ เพราะปกติเราได้ 50%ครับ แต่ก็ถือว่าได้ 35%ดีอยู่ แต่อยากได้ Axolotl อยู่นะ แต่ที่อยากได้ที่สุดก็คือ Bull ครับ หรือเป็นกระทิงนะ Titanic Stargazing Bull หรือว่า กระทิงดูดาวเหรอ <laughs> โอเค แต่อย่างน้อยก็ได้อันนี้มาครับ 90%ก็ถือว่าดีอยู่ครับ ไหนขอดูซิ อยู่ไหนนี่ครับ นี่เลย เดี๋ยวออกมาก่อนนี่ ตัวนี้ครับทุกคน Stargazing Bear ครับทุกคนอยากเปิดอีกอันนึงอยู่นะ แต่ว่าถ้าเดี๋ยวผมค่อยมาเปิดแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมไปซื้อเอามาจาก ออนไลน์อะไรอย่างงี้ดีกว่าเนาะเพราะว่ามันราคาถูกกว่านะครับ เพราะว่าอันนี้ 400 Robux มันก็ 179 บาทอะแต่มีแบบคนที่ขายให้แบบ 50 บาทอะไรอย่างงี้ก็มีนะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันต่อครั้งหน้าแล้วกันนะครับ หรือว่าถ้าแบบมี Golden Prison Key ครบ100แล้วไม่มีคลิปลงอะไรอย่างงี้เดี๋ยวผมก็ปัดให้ต่อแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ เท่านี้แล้วกันเนาะ